โอ้ละนอ คนอีสานบ้านเฮา เกิดมาฮัก
ร้านจันทร์เสือครับด้านหลังนี่ก็คือว่า ทางเข้าร้านนะครับแล้วก็นี่ก็คือป้าย ร้านเซอร์วิสถึงแล้วครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับไปดูกันเลยว่าในร้านเรามีอะไรครับ
ช่างจันทร์คนนี้ซ่อมรถด้วยหัวใจ ตั้งแต่ยังน้อยฝันเป็นช่างใหญ่เห็นพ่อเฮ็ดงานก็อยากหูจัก จับประแจเฮ็ดไปซ่อมไปตามใจ จากเด็กบ้านนอกสู่ช่างใหญ่ในเมืองช่างจันทร์คนอีสาน
นี่แบบพยายามโซนนี้ครับ ใครที่ ขับรถผ่านมาเส้นนี้ครับเขาเรียกว่าปทุมธานีอำเภอเมืองครับอยู่ใกล้ๆกับ ตัวจังหวัดปทุมธานีครับก็คือห่างจากปั๊มปตทนิดเดียวนะครับเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางรังสิต จะครับปั๊มปตทครับปั๊มปตท เดี๋ยวปั๊มปตทตรงนี้เลยครับ ปั๊มปตทนี่คือเป็นปั๊มก่อนที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปดูด้านในกันเลย เรามีอะไรบ้างครับก็มีหอยครับมีหอยยกรถทั้งหมดห้าตัวครับหอยยกรถคือเป็นหอยบริการซ่อมรถ เอฟ ซี เรานะครับหอยยกรถหนึ่งสองสามสี่ห้าจอดรถกว้างสบายแล้วก็ไปดูเลยว่าในเมื่อ เอฟ ซี มาถึงแล้วเรามีน้ำดื่มให้ไหมเรามีฮอกไฟให้ไปดูกันเลยครับ
เปิดอูเล็กๆเริ่มจาก
นี่คือน้ำดื่มนะครับที่เรามีไว้บริการลูกค้านะครับเป็นน้ำดื่มน้ำเย็นบริการด้วยตัวเองนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับนี่ครับยี่ห้อนี้เลยครับหนึ่งสองสามนะครับ เย็นทุกขวดนะครับเราก็จะมาบริการลูกค้าหรือบางคนมาหลายคนก็บริการตัวเองได้เลยนะครับ นี่น้ำดื่มครับครับผม
จากตอนที่ถึงวันนี้บอกเคยหยุดฝันจากเด็กบ้านนาสู่ช่างซ่อมรถใหญ่จันเซอร์วิสพักงานตลอดไป ขอแค่ลูกค้าไว้ใจเฮาสู้สุดใจได้
เรื่องเป็นล้อแม็กครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ครับที่เรามีบริการลูกค้านะครับแม็กใหม่มีหลายรุ่นยางใหม่มีหลายยี่ห้อนะครับ นี่คือแม็กใหม่ยางใหม่เท่านั้นเลยครับยางทุกคนเลย มาเลือกดูเลือกชมได้ครับที่ร้านจันทร์เซอร์วิสเลยสาขานี้ปทุมธานีอำเภอเมืองนะครับไปดูนะครับ
เกิดมาฮัก ในงานซ่อมเครื่องยนต์
ด้านหลังเนี่ยจะมีโช้คนะครับ เป็นโช้ค Profender ครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับรถเก๋งฮอนด้ารถ บี วาย ดี นะครับรถไฟฟ้าเรามีโช้คให้หมดทุกรุ่นเลยครับใครจะได้โช้คยี่ห้ออะไรก็มาได้เลยที่นี่นะครับสาขาสันติสุขนะครับ แล้วก็ไปดูกันห้องพักลูกค้านะครับ ตอนนี้คือประตูทางเข้ามาที่ห้องพักลูกค้านะครับเข้ามาก็จะมีกาแฟครับกาแฟนี่เราจะมีบริการนะครับ ชงกินเองได้เลยครับกินฟรีครับกาแฟนะครับมีนี่จะเป็นแก้วกาแฟนะครับ ท่านใดที่มาถึงแล้วก็สามารถชงได้เลยแล้วก็จะเป็นน้ำร้อนตรงนี้แล้วก็กาแฟตรงนี้นะครับสามารถชงได้เลยแล้วก็ในตู้เย็นแล้วก็มีน้ำดื่มให้ด้วยนะ นี่คือตู้เย็นนะครับ ใครที่อยู่ที่นี่ก็สามารถเข้ามาข้างในแล้วก็มีน้ำดื่มน้ำเย็นให้กินด้วยกาแฟให้ด้วยแล้วก็ห้องแอร์ก็นั่งตรงนี้สบายครับ ตรงนี้จะเป็นเบาะนั่งยาวนี่เลยครับโอ้นั่งสบาย นั่งสบายแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นจอทีวีนะครับไปดูแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะ ในห้องนี้คือแอร์เย็นๆครับมีแอร์ให้สองตัวเลยครับนี่แอร์ครับ แอร์สองตัว แอร์เย็นๆสองตัว มีแอร์มีทีวีมีโซฟาให้นั่งกาแฟให้ทานนะครับมี Wi-Fi เชื่อมต่อฟรีนะครับฟรี Wi-Fi จันทร์เซอร์วิสครับมีรหัสในพร้อมเลยครับ มาที่นี่แล้วก็ มี Wi-Fi ใช้งานฟรีสบายครับที่นั่งก็สบายแอร์ก็เย็นครับ นี่นะครับร้านจันทร์เซอร์วิสครับใครที่มาใช้บริการไม่ต้องห่วงครับมาที่นี่สบายแน่นอนครับแล้วก็ดูแลเหมือนญาติพี่น้องแน่นอนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด
คนอีสาน เราและรักกันคู่ใจ ให้